โอเคนะครับ เรามาดูในส่วนแรกกันดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นหลังนะครับ หน้าเกมเลยนะครับ ก็คือเปลี่ยนใหม่เป็นรูปนี้เลยนะเป็นเหมือนเวที ดีเจดันนั่นเองนะครับ ตามนี้เห็นไหมอ่าประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นเปลี่ยนรูปร่างใหม่หมดเลยนะครับ โอ้โหโคตรเท่นะครับ ตามนี้ ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่าน
Chegou a hora,
กันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง
solta o som.
brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปนี้นะครับก็อัปเดตแพทใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คืออัพวันนี้เลยนะครับน่าจะเปิดช่วงค่ำๆนะครับผมน่าจะเปิดช่วงเหมือนเวลาเดิมที่อัพแพทที่ผ่านมานั่นแหละนะก็น่าจะเหมือนกันนะครับอาจจะเร็วกว่าด้วยซ้ำนั่นเองนะครับส่วนคลิปนี้เนี่ยพี่จะพามาดูนะครับว่าอัปเดตอะไรกันบ้าง แล้วก็มีของฟรีอะไรกันบ้างในส่วน patch ใหม่นะครับบอกเลยว่าของฟรีโคตรเยอะนะครับแล้วก็จะมีของแบบแรๆแล้วก็มีกิจกรรมตัวละครใหม่เข้ามาเยอะแยะมากมายเลย ในส่วนคลิปนี้จะมาอธิบายแบบละเอียดเลยนะครับใครที่อยากดูนะครับก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับมาโอเคนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพามาดูในส่วนกิจกรรมนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่กันก่อนเลยนะครับล่าสุดอ่ะก็จะมีในส่วนกิจกรรมให้เก็บโทเค็นตรงนี้นะครับตอนนี้ก็คือเด้งขึ้นมาให้แล้วนะครับก็คือจะถ้าเราเก็บครบนะครับมันจะหายไปนะครับแล้วก็จะรีเซ็ตทุกตีสี่ของวันนั้นๆนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวขอกดรับไปอีกเลยอีกสองโทเค็นนั่นเองนะครับก็คือจะเก็บได้วันละหกโทเค็นด้วยกันนะครับหกโทเค็นด้วยกันแล้วก็วันที่เจ็ด แปดเนี่ยโทเค็นจะคูณสามเลยนะครับผมเนาะแล้วก็วันที่เจ็ด แปดก็คือจะสามารถแลก ice wall เขียวยักษ์ได้ด้วยนะครับได้ถาวรกันยกเซิร์ฟเลยนะครับเดี๋ยวจะในส่วน ice wall เนี่ยก็คือจะแลกได้ใน patch ใหม่เลยนะครับ patch หน้าเลย patch ที่จะอัปเดตวันนี้เนี่ยนะครับนั่นแหละนะครับเปิด patch มาก็คือจะแลกได้ในวันที่เจ็ด แปดนั่นเองนะครับแล้วก็วันที่เจ็ดวันที่แปดเนี่ยก็จะสามารถเริ่มเก็บนะครับเริ่มเก็บเวลานะครับลงเล่นสองชั่วโมงนะเพื่อจะรับเสื้อแชมป์โลก Phoenix Force ได้ด้วยนั่นเองนะครับเริ่มวันที่เจ็ด แปดเหมือนกันนะครับผมประมาณนี้เลยส่วนนะครับส่วนกิจกรรมบัตรสร้างห้องบัตรเปลี่ยนชื่อตั๋วต่างๆเนี่ยนะครับก็จะเรียงตามลำดับไปเดี๋ยวพี่มารีวิวให้ทีหลังละกันนะครับในส่วนนี้นะครับแต่ได้ฟรีแน่นอนยกเซิร์ฟแน่นอนแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับก็คือกิจกรรมนะครับหาโทเค็นอักษรตัว M นั่นเองนะก็คือจะมาแลกในส่วนคู่หูสัตว์เลี้ยงเดกินั่นเองแล้วก็ skin สัตว์เลี้ยงคู่หูเดกิสายซิ่งแม็กลาเรนนั่นเองนะครับแลกได้ฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟเหมือนกันนะครับก็พี่ขาดอีกสองโทเค็นเท่านั้นนะถ้าครบก็แลกได้เลยนะครับฟรีๆกันยกเซิร์ฟเลยเนาะแล้วก็มีกิจกรรมอีกอันนึงนะครับในส่วนไหนนะพี่ดูก่อนอยู่ตรงนี้นะครับเข้าไปที่ร้านค้าตรงนี้เลยแล้วก็มาดูตรง ในส่วนนี้นี่นะครับเป็นกล่องยากุซ่านะครับออกล่าซ่าทุกแมตช์นั่นเองนะครับนี่เลยกิจกรรมก็หมด สิบสาม สิงหาคมนี้นะครับก็อย่าลืมมาส่งกันด้วยนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่พาไปดูในส่วนการอัปเดตดีกว่าว่าจะมีอะไรอัปเดตกันบ้างนะครับในส่วน patch ที่จะอัปเดตวันนี้นั่นเองนะครับไปเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในเว็บ พี เจ สปรินต์ ดอท คอม เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือเติมห้าร้อยบาทขึ้นไปรับฟรีๆอีกห้าร้อยบาทเลยนะครับผมนะโปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยพอกดลิงก์เข้ามาแล้วกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยตามเมาส์พี่เลยนะครับผมจากนั้นก็ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยง่ายๆนะครับจากนั้นก็รอสักครู่นะครับโอเคนะพอล็อกอิน Facebook เสร็จก็กดมาที่หน้าแรกแล้วก็กดที่เติมเครดิตหรือเติมเงินนะครับเราต้องมีเครดิตกันก่อนนะถึงจะได้ของฟรีนั่นเองนะครับแล้วก็โอน wallet ไปที่ศูนย์ หก สี่ แปด เก้า แปดนะครับผมห้าสองสามสามนั่นเองนะครับแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปนะครับเราก็จะเงินที่โอนตามงบน้องเลยแต่พี่แนะนำก็คือเติมห้าร้อยบาทขึ้นไปเราจะได้ฟรีห้าร้อยบาทเลยนะครับพอโอนเสร็จก็กดตรวจสอบยอดได้เลยจากนั้นก็กดมาที่หน้าแรกนะครับเครดิตเข้าแบบนี้แล้วนะครับก็กดมาที่ตรงนี้สุ่ม ไอ ดี ท่าปักธงนั่นเองเขาบอกว่าไม่มีเกลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไปเริ่มกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในกรงล้อ พี เจ Spin เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็มีวัดกันสองอย่างคือเครดิตแล้วก็ ไอ ดี ท่าปักธงนั่นเองนะครับมาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับครั้งละยี่สิบเครดิตเท่านั้นนะครับดูซิว่าครั้งแรกจะออกเลยหรือเปล่านะครับมา เฮ้ย ครั้งแรกเกลือได้กี่เครดิตวะเนี่ยได้เท่าไหร่ โอ้โหได้แปดเครดิตขาดทุนไปสิบสองเครดิตโอเคไม่เป็นไรครับผมมา ไปต่อเอ้ยเอ้ย เกลือไปครับผมมาไม่เป็นไรครับผมไปต่อมา มามาต้องมาละต้องมาละมามา เบรกเบรก เกลือ โอเคครับผมไม่เป็นไรครับผมไปต่อมา ถ้าปักธงเองก็ต้องมาจังหวะนี้มา มาเบรกเบรกเฮ้ย ออกเฉย ยินดีด้วยคุณรับ ไอ ดี ท่าปักธงเรียบร้อยครับผมจากนั้นก็กดตกลงไปได้เลยนะครับแล้วก็กดมาที่หน้าแรกนะครับผมอ่ะโอเคแล้วก็กดไปที่ตรงนี้ติดต่อตรงนี้เลยนะครับเป็นจะได้เป็นหน้าแฟนเพจเขาเราทักไปบอกเขาเลยว่าเราสุ่มได้ ไอ ดี ท่าปักธงเองเขาส่งให้ภายในห้านาทีเลยรีบๆเลยนะครับโปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับผมโอเคนะครับเรามาดูในส่วนแรกกันดีกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นพื้นหลังนะครับหน้าเกมเลยนะครับก็คือเปลี่ยนใหม่เป็นรูปนี้เลยนะเป็นเหมือนเวที ดีเจดันนั่นเองนะครับตามนี้เห็นไหมอ่าประมาณนี้เลยนะครับก็จะเป็นเปลี่ยนรูปร่างใหม่หมดเลยนะครับโอ้โหโคตรเท่นะครับตามนี้ดูดิโคตรเท่พื้นหลังใหม่นะครับก็มีรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะครับที่จะอัปเดตเข้ามาในแพทที่อัปเดตเร็วๆนี้วันนี้นั่นเองนะครับในส่วนต่อไปก็จะเป็นเกาะรอนั่นเองนะครับนี่เปลี่ยนรูปแบบใหม่หมดเลยนะครับเป็นไง มีเวทีด้วยนะครับเวลาเดินขึ้นไปเนี่ยก็จะมีดีเจนะครับสองคนอยู่ข้างบนด้วยนะครับมาเดี๋ยวพี่กอให้ดูนะครับเนี่ยเห็นไหมดีเจนี่คนนึงนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งซ้ายมือนะครับก็จะมีคนนึงนะครับเนี่ยเห็นไหม มีถอดเสื้อกับ ไม่ถอดเสื้อนั่นเองนะครับโอ้โหโคตรเท่นะครับเนี่ยดูรอบนะครับโคตรอลังการนะครับเหมือนอยู่บนยานอะไรสักแห่งนะครับบน จักรวาลอะไรสักที่นะครับเนี่ยแล้วก็ในส่วนต่อไปก็จะเป็น ในส่วนด่านที่จะอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับก็จะมีในส่วน ด่าน หนึ่ง วี หนึ่ง ให้ดวลกันโดยไม่ต้องใช้บัตรสร้างห้องอีกต่อไปนะครับก็ถือว่าดีเลยทีเดียวแล้วก็จะมีโหมดตัวนี้เข้ามานะครับ Happy Birthday Free Fire นั่นเองก็จะเป็นกิจกรรมนะครับผม Free Fire ฉลองสี่ปีนั่นเองครบรอบสี่ปีนั่นเองที่อัปเดตเข้ามานั่นเองนะครับนี่นะครับด่านที่อัปเดตเข้ามาแล้วก็มี ff เอฟ เอฟ ซี ด้วยนะครับเป็นเหมือนด่านเอ่ออะไรอะ ชิงแชมป์อะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวพี่อัปเดตทีนึงแล้วกันตอน patch เปิดนั่นเองนะครับทีนี้อัปเดตต่อมาก็จะเป็นนะครับผมคุณนะครับเราทุกคนเนี่ยสามารถเอากระเป๋าเป้นะครับกระเป๋าเป้สะพายเนี่ยนะครับผมภายหลังเข้าไปในโหมด สี่ วี สี่ ได้แล้วนะครับโอ้โหโคตรเท่นะครับบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับในส่วนต่อไปนะครับก็คือนะครับเหรียญนะครับเหรียญเวลาเราเอาไปซื้อในตู้เนี่ยจะแสดงในหน้าเกมแล้วนะครับสามารถดูได้บนซ้ายมือขวานั่นเองข้างบนเลยนะครับอ่าก็คือจะสะดวกในเวลาเราเล่นนั่นเองเราจะดูเหรียญของเราได้เองนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับในส่วนต่อไปก็จะเป็นตัวละครที่จะอัปเดตเข้ามานะครับก็จะมีสามตัวละครด้วยกันก็จะมีโมโคร่างสองนั่นเองนะก็จะมีตัวละครสองตัวนี้ นะครับบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับแล้วก็ skill เนี่ยบอกเลยว่าเอามาฆ่าโคโน่ชัดๆนะครับผมสำหรับ skill ตัวนี้นะครับผมเนาะอ่ะโอเคในส่วนต่อไปมาดูในส่วนต่อไปกันบ้างในส่วนต่อไปก็จะเป็นการปรับสมดุลของตัวละครนั่นเองก็จะมีอันวาโลนะครับโจต้าซานิสนะครับผมลูกูเอต้านั่นเองนะครับความก็ความสามารถพิเศษก็ตามนี้อ่านได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่ไม่ขออ่านแล้วกันเดี๋ยวคลิปมันยาวนะครับผมหลักๆก็คือเพิ่มความสามารถพิเศษนั่นเองนะครับสี่ตัวนี้เลยนะครับใน patch หน้าแล้วก็อาวุธก็มีปรับสมดุลด้วยเหมือนกันนะครับก็คือจะนะครับผมปรับขึ้นแล้วก็ nerf ลงนะครับส่วนปรับขึ้นก็จะมีในส่วน เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับ ยู ซี ลูกซองอ่าสเปซนะครับก็จะมียังไงอะ เพิ่มนะครับเพิ่มช่องสำหรับปากกระบอกปืนนะครับผมก็จะเหมือนแบบเพิ่ม scope เข้ามานั่นเองนะครับแล้วก็จะมี skin ปืนเวกเตอร์นั่นเองนะปืนเวกเตอร์เข้ามานะครับที่อัพขึ้นแล้วก็ในส่วน drop ลงก็จะเป็นในส่วนลูกซองควงนะครับโอ้โหพี่ก็เสียดายนะครับพี่ชอบเล่นด้วยแหละนะครับก็คือจะ nerf ลงนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยสลับ nerf ลงแล้วก็เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับในส่วนต่อไปก็ไม่น่าจะมีอะไรละอัปเดตคร่าวๆมีประมาณนี้แหละแล้วก็มีอีกเยอะเลยที่จะอัปเดตใน ส่วน patch ใหม่นะครับ
Chegou a hora,
พี่
solta o som.
เดี๋ยวขอเล่าเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวตอน patch เปิดแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่มารีวิวแล้วกันเพราะว่ามันยาวนะครับอันนี้ก็คือมารีวิวเฉพาะที่จะเข้ามาในเซิร์ฟจริงๆนะครับคือเปิดเซิร์ฟเข้ามาก็คือเห็นเลยนะครับผมเนาะก็คือในส่วน Garena Free Fire Thailand เขาอัปเดตไว้พี่ก็นำข้อมูลมาบอกน้องๆต่อนั่นเองครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับของฟรีพี่ก็อธิบายไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ